ชาวยิวก็ดีเรามีความศรัทธาว่ามนุษย์คนแรกศาสดาองค์แรกของเราคือศาสดาอาดัม
อือฮึ
กับพระนางฮาวาหรือว่าพระหรือว่าอีฟนั่นเอง ทั้งสองท่านนี้ก็ได้อยู่ในสวรรค์อย่างอย่างอย่างมีความสุข
ครับ
แต่วันสุดท้ายซาตานก็ล่อลวง
อืม
ก็ได้ล่อลวงจนกระทั่งว่าให้ขัดพระบัญชาขององค์พระเป็นเจ้ากุศโลบายและวิธีการของซาตานที่มันทำทุกวิถีทางผมเชื่อว่า ฝ่ายคุณธรรมฝ่ายธรรมะของเราก็มีวิธีการเยอะแยะเหลือเกิน
ครับ
นะที่เราจะแต่ขณะเดียวกันไม่ทันนะ
ฮะ
วันนี้ผมถึงอยากจะอยากจะเรียนว่าวันสำคัญของศาสนาอิสลามอย่างเช่นวันศุกร์
อือฮึ
เราจะต้องเข้ามัสยิดเพื่อจะต้องไปทำพิธีละหมาด
เข้ามาสู่ในช่วงที่สองของรายการครับในช่วงของศาสนาในใจท่านผู้ชมครับช่วงที่แล้วเราได้ฟังเรื่องราวของศาสนาพุทธไปแล้วกับการเอาชนะล่อลวงได้อย่างไรเราเห็นมุมมองเราเห็นเรื่องราวที่ได้พูดคุยได้แง่คิดต่างๆไปแล้วและเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องราวของฝั่งคณะอิสลามกันว่าเขามีหลักคำสั่งสอนอย่างไรสำหรับเรื่องราวของการที่จะเอาชนะการล่อลวงแล้วก็อยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างปลอดภัยด้วยครับซึ่งขณะนี้ผมอยู่กับท่านดาโตะดรพัฒนาหลังปูเตะอิหมัมฮัจยีฟาวซันบินไฟซอนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพบกันเช่นเคยนะครับกับเรื่องราวของศาสนาและอย่างในวันนี้เองที่อยากจะรบกวนเรียนถามนะครับท่านดรเรื่องราวของการที่เอาชนะการล่อลวงได้อย่างไรกับหัวข้อวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันนะครับเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า เอ่อเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเหมือนกันนะครับในในหลักเกณฑ์ของมุสลิมเองเขาเขามีการวาง กลยุทธ์มีวางการสอนเรื่องราวเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
ครับผมในการล่อลวงของมารร้ายซาตานอิสลามจะเรียกว่าชัยฏอนนะฮะหรือซาตานเนี่ยเราต้องเราต้องเข้าใจว่า ชัยฏอนเขาซาตานเขาก็มีวิวัฒนาการการล่อลวงเขาเนี่ยแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเขาก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แต่คำว่าการล่อลวงตรงนี้มันมีการล่อลวงทั้งการล่อลวงของตัวซาตานแท้ๆกับการล่อลวงของสมุนของซาตาน
อืม
อันได้แก่มนุษย์นี่แหละซึ่งเป็นลูกสมุนของเขาทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว
อืม อืม
อันนี้ระบบต่างๆของอิสลามก็คือจะสอนกันตั้งแต่ระบบป้องปราม คือเราจะไม่ยอมให้เขาเริ่มล่อลวงก่อนแล้วก็เราแล้วเราถึงวัวหายล้อมคอกตรงนั้นไม่ใช่แต่อิสลามจะจะสอนกันว่าเริ่มเริ่มกันตั้งแต่ต้นเลยว่าบอกเลยว่าเขาจะมาแนวนี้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 แต่อิสลามก็ยังมองว่าการล่อลวงของซาตานจริงๆเนี่ย
ครับ
มันชิวๆยังไม่เท่าไหร่หรอก แต่ล่อลวงของคนอื่นสิของมนุษย์สิน่ากลัวกว่า
อืม
เช่นมีอันหนึ่งเรามักจะเมื่อเราวิเคราะห์กันอย่างละเอียดเนี่ยพระคัมภีร์อัลกุรอานสอนว่า อินนะไกดะชัยฏอนิกานะฎออีฟาแท้จริงการล่อลวงแผนการร้ายของซาตานนั้นน่ะ มันเรื่องชิวๆเล็กๆจิบใจเหลือเกิน แต่เวลาพูดถึงสตรีเนี่ย
อืม
อินนะไกดะฮุนนะอาซีมแท้จริงเล่เพทุบายล้านเล่มเกวียนของสตรีนะโอ้โหมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน
อืม
กับพูดถึงว่าพอกับพูดถึงเวลาสตรีมาลวงเราล่อลวงเรากลับบอกว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่แต่เวลาบอกว่าซาตานจะมาล่อลวงเราเนี่ยโอ้มันทำไมมันจิ๊บจ้อยขนาดนั้นก็มาดูสิครับว่ามนุษย์เราเนี่ยจุดอ่อนของเราอยู่ที่ตรงไหน ในศาสนาอิสลามถือว่าสมัยก่อนที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าให้เราได้พำนักอยู่ในสวงสวรรค์ ในอิสลามก็ดีคริสต์ก็ดี ชาวยิวก็ดีเรามีความศรัทธาว่ามนุษย์คนแรกศาสดาองค์แรกของเราคือศาสดาอาดัม
อือฮึ
กับพระนางฮาวะหรือว่าพระคือว่าอีฟนั่นเอง ทั้งสองท่านนี้ก็ได้อยู่ในสวรรค์อย่างอย่างอย่างมีความสุข
ครับ
แต่วันสุดท้ายซาตานก็ล่อลวง
อืม
ก็ได้ล่อลวงจนกระทั่งว่าให้ขัดพระบัญชาขององค์พระเป็นเจ้า
ครับ
ซาตานรู้ว่าถ้าหากว่าล่อลวงตัวมันล่อลวงทั้งตลอดเลยก็เป็นอันว่าศาสดาอาดัม ก็ไม่สามารถที่ไม่สามารถจะล่อลวงสำเร็จได้มันก็ดูที่จุดอ่อนของมนุษย์จุดอ่อนของมนุษย์อยู่ที่ตรงไหนก็คือสตรี ก็คือวิธีการก็คือไปล่อลวงเอาอีฟหรือว่าพระนางฮาวะเนี่ยพระเจ้าสั่งว่าอยู่ในสวรรค์นะทำได้ทุกอย่างทุกกรณีกินรับประทานหมดทุกอย่าง
อืม ครับ
ได้หมดอย่าอย่าขอนะอย่าไปกินผลไม้ที่ต้นนี้อย่าไปเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้
อืม
ทั้งสองคนก็ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ซาตานก็เอาจุดอ่อนของมนุษย์ก็คือเอาเพศที่อ่อนแอไปไป ก็คือมาล่อลวงทางอีฟก่อนมาล่อลวงทางพระนางฮาวะก่อน
ครับ
พอพระนางฮาวะทานผลไม้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นก็ก็ใช้ให้พระนางฮาวะมาบอกศาสดาอาดัมว่าเข้าไปเถอะไม่มีปัญหาอะไรหรอก
อืม
เนี่ยพระเจ้ากลัวเราจะเข้าไปเพราะถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้ต้นไม้ต้นนี้เราจะเป็นชีวิตอมตะเดี๋ยวพระเจ้าก็กลัวจะเป็นอมตะเหมือนพระองค์ก็ก็คือใช้วิธีการแทนที่จะสิ่งที่เรื่องนี้สอนอะไรซาตานมันล่อลวงเราตรงๆล่อลวงไม่ได้หรอก
อืม ครับ
แต่มันล่อลวงทางอ้อมเนี่ยก็คือใช้สตรีเข้ามาล่อลวงเรา แล้วก็ในที่สุดทั้งสองก็ถูกอัปเปหิลงมาใช้ชีวิตอยู่บนพื้นโลกนี่คือตามความศรัทธาความเชื่อของชาวมุสลิมชาวคริสต์และชาวยิว
อืม ครับ
ตรงนี้ครับว่าแล้ววิวัฒนาการมันก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆวันนี้เราจะเห็นว่าพระบัญญัติของศาสนาอิสลามเนี่ยสอนว่าถ้าอันนี้ผิด
ครับ
มันก็ต้องผิดนะ
อืม
จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนไปอ่ะกี่ร้อยกี่พันปีกี่แสนปีถ้าหากว่าโลกยังยังไม่สิ้นสลายก็ต้องใช้พระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้า ยกตัวอย่างเช่นโสเภณีเนี่ย ถ้าบอกว่าโสเภณีเนี่ยเป็นอาชีพที่เลวทรามที่สุดในศาสนาอิสลามเป็นชีพเป็นอาชีพที่ผิด ต่อให้คุณไปจดทะเบียนมายังไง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 มันก็เป็นอาชีพที่เลวที่สุดนั่นแหละไม่ใช่ว่าจดจดทะเบียนโสเภณีแล้วเพราะฉะนั้นมุสลิมไปเที่ยวได้ไม่ได้บาปเท่ากันหมดต้องเอามาขว้างด้วยหินจนตายทั้งคู่เลยทั้งคนเที่ยวทั้งคนไม่เที่ยว
อืม ครับ
สุราก็เหมือนกันไม่ว่าคุณจะ ใครดื่มสุราต้องเอามาเคี่ยนสี่สิบทีนะแล้วก็มีผลทางกฎหมายโลกนี้โลกหน้าอันตรายมากพระเจ้าอเปหิเลยไม่ให้ทำพิธีละหมาดด้วยไม่ให้เข้าเฝ้าพระองค์ด้วยเพราะถือว่าคุณทำละเมิดเพราะฉะนั้นคุณจะต้มเหล้าเถื่อนเองหรือคุณจะติดสลากอากรสแตมขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็คือเหล้า
ครับ อืม คือถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องนั้นผิดหมด
ผิดหมดเลย
ครับ
แม้กระทั่งวันนี้เราเรามาได้ยินกันอีกว่าแม้ทำยังไงได้คนสมัยนี้อดไม่ได้นะ
ครับ
เดินไปไหนไม่ไหนนะขอซะหน่อยนะคนเล่นเตะฟุตบอลกันอยู่ก็ยังต้องบอกขอพนันบอลกันก็ยังดีเลย
อืม
แม้ไอ้ลูกมะพร้าวมันจะหล่นลงมาเนี่ยพนันกันไหมล่ะ
อืม
นะร้อยบาทร้อยบาทเลยนะมันจะหล่นวันนี้ภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ย
ครับ
อดไม่ได้ที่จะพนัน
ครับ
แม้ข้างบ้านมันจับยี่กี่กันทั้งวันทั้งคืนเลยเพราะฉะนั้นทางภาครัฐดูแล้วโอ้โหไม่ได้แล้วคนไทยเนี่ยไม่ว่าศาสนาไหนอดไม่ได้เห็นอะไรถ้ามันจะต้องจ่ายเงินการพนันเนี่ยรู้สึกโอ้โหมันมันเป็นเรื่องที่ยังไงก็
ท้าทายสนุกสนาน
ท้าทายแล้วไงก็ห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นมันอยู่ใต้ดิน
<laughs> ครับ
ยกมาบนดินซะเลยแต่ในศาสนาอิสลามไม่ว่าหวยอยู่บนดินอยู่อยู่ใต้ดินบาปอย่างรุนแรงเช่นเดียวกันอันนี้คือระบบป้องปรามในศาสนาอิสลามและระบบป้องปรามในอิสลามยกตัวอย่างเช่น
อืม อืม
เราจะเห็นว่าเราจะสอนลูกจะสอนใครก็อย่าไปละเมิดประเวณีนะ
อืม
อิสลามรังเกียจวิธีการของตะวันตก ยกตัวอย่างเช่นตะวันตกเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะก็เดี๋ยวใช้ถุงยางอนามัยแล้วกัน
อืม
นะแล้วก็อิสลามไม่ได้มีแบบนั้น
ครับ
ผมถึงผมถึงมีความรู้สึกว่าเมื่อยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเราถึงต้องการจะตั้งเครื่องกดถุงยางอนามัยนะฮะแล้วก็ขายกันเซเว่นตลอดเลยเด็กๆซื้อได้หมดเลย
ครับ
โรงเรียนมหาวิทยาลัยนะเรียกว่ามัธยมซื้อได้หมดเลย
ครับ
โดยบอกว่าเด็กจะได้ไม่ติดเอดส์แต่จริงๆแล้วยอมรับไปว่านั่นน่ะบางครั้งเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการยอมรับแล้วก็เป็นการเปิดโอกาส
อืม อืม
เป็นการส่งเสริมให้เด็กๆของเราเนี่ยทำ อาการละเมิดประเวณีกันโดยไม่ต้องแต่งงานกัน
อืม
มีแม้กระทั่งเคยมีนโยบายว่านะให้ตั้งตู้ทะเลาะกันว่าจะตั้งในวัดดีหรือในมัสยิดดีควรจะตั้งได้โดยซ้ำไปโดยซ้ำไป
อืม
นี่นี่นี่คือตะวันตกเขาคิดแค่นี้ว่าจะเป็นเอดส์หรือไม่เป็นเอดส์ ขณะเดียวกันผมถึงบอกว่าแหมอีกหน่อยนะถ้าเกิดไอ้โครงการนี้มันออกขึ้นมานะลูกผมลงรถไปโรงเรียนผมเป็นอิสลามลูกลงรถก็จะบอกอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อก็บอกวันนี้ตั้งใจเรียนนะลูกอีกหน่อยเราคงต้องสอนลูกนะวันนี้อย่าลืมใช้ถุงยางอนามัยนะลูกนะ
<laughs>
นี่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 เป็นอะไรที่มันรุนแรงใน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 มุมมองของศาสนาอิสลามแต่อิสลามจะสอนว่าลาตักรบุซซีนาพระคัมภีร์สอนไว้ชัดเจนว่าอย่าเข้าใกล้ทุกวิถีทางที่เราจะทำให้เกิดการละเมิดประเวณี
ครับ อืม อืม
ไม่ได้บอกว่าเข้าไปแล้วแล้วก็ไปสวมถุงยางอนามัยตรงนั้นแต่บอกว่าทุกวิถีทางที่มันจะพานำพาเราไปสู่วิธีการที่จะเกิดความเลวร้ายในทำลายคุณธรรมศีลธรรมหลักการพระบัญญัติก็คือว่าเริ่มตั้งแต่ต้น อยู่ยังไงสตรีต้องแต่งตัวยังไงไม่ไปชาวเวชาวว่าไปไปโชว์ชาวบ้านเขาถึงต้องมีการคุมฮิญาบในศาสนาอิสลามแต่ไม่ใช่ว่า ให้ถูกข่มขืนไปแล้วเราเราค่อยมาดูว่าเอ๊ะทำไมเขามาข่มขืนฉันล่ะฉันจริงฉันแค่ก็ปิดคุมเข่านะอะไรไม่ใช่เขาต้องเริ่มมาตั้งแต่ต้นเลย
อืม
แต่สิ่งที่วิธีการแก้ไขวันนี้ถามว่าเรามาถูกวิธีทางแล้วหรือยัง
อืม
ที่เราปัญหาที่เราเริ่มต้นรายการขึ้นมาว่าเราจะป้องกันการล่อลวงยังไงแต่ผมดูแล้ววันนี้เราไม่ทันการ
อืม อืม
กับกุศโลบายและวิธีการของซาตานที่มันทำทุกวิธีทางผมเชื่อว่า ฝ่ายคุณธรรมฝ่ายธรรมะของเราก็มีวิธีการเยอะแยะเหลือเกิน
ครับ
นะที่เราจะแต่ขณะเดียวกันไม่ทันนะ
ฮะ
วันนี้ผมถึงอยากจะอยากจะเรียนว่าวันสำคัญของศาสนาอิสลามอย่างเช่นวันศุกร์
อืม
เราจะต้องเข้ามัสยิดเพื่อจะต้องไปทำพิธีละหมาดและต้องเราต้อง สั่งสอนลูกของเราให้อ่านพระคัมภีร์เป็นเข้าใจความหมายของของของพระคัมภีร์
อืม
ชาวพุทธถึงวันสำคัญสำคัญต้องเข้าเราเราต้องเข้าวัดเข้าโบสถ์กันทุกศาสนา
ครับ ครับ ฮะ
แต่วันนี้ผมถามว่ามัสยิด วันนี้กับเมื่อสามสิบปีก่อนสี่สิบปีก่อน
ครับ
มากขึ้นมา เป็นร้อยเท่า
ครับ
สองร้อยเท่าแต่วันนี้
ฮะ
มัสยิดใหญ่โต
ครับ
แต่ไม่มีคนเข้ามัสยิดวัดสร้างกันหลายสิบล้านร้อยล้านแต่หาคนเข้าไม่ได้
ครับ ฮะ
วันนี้พระสงฆ์องค์เจ้าเดินบิณฑบาตกันมาแต่ไม่มีคน ถวายบิณฑบาต
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกับในสังคม
ฮะ
อันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายเหลือเกินผมคิดว่าวันนี้เราต้องกลับเข้ามาแล้วล่ะทำทุกวิถีทางในเมื่อเราต้องการเราส่งเสริมให้ลูกเรียนคอมพิวเตอร์ได้ทำทุกอย่างที่มันทันสมัยได้แต่วันนี้เราต้องมีวิธีการป้องปรามแล้วก็สอนลูกของเราเอาคุณธรรมเยอะให้ตามทำตามการพัฒนาของโลกนี้ให้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ และที่สำคัญต้องบอกว่าปัจจุบันนี้วิวัฒนาการแล้วก็การล้ำเรื่องของยุคสมัย ไปไกลมากเรื่องของเทคโนโลยี ฉะนั้นสิ่งที่จะเข้ามาเรื่องของการล่อลวงก็จะมีรูปแบบหลากหลายจริงๆ ฉะนั้นการที่เราจะรับมืออย่างไรกับการล่อลวงในรูปแบบใหม่ๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องมานั่งคิดเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งแล้วในการที่จะมีศาสนาเป็นเรื่องที่จะเข้ามาจรลงใจ เข้ามาทำให้เรามีจิตใจที่คิด ในทางบวกมากกว่าทางลบ อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางออกที่จะช่วยทำให้เรื่องราวของการถูกล่อลวงตัวนี้ลดลงไหมครับท่านครับ
ครับผมตรงนี้มันใช้ตั้งหลักการศาสนาด้วยและใช้ความทันสมัยด้วยผมอยากยกตัวอย่างง่ายๆวันนี้ว่าทุกบ้าน วันนี้บ้านใครบ้างไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกของใครจนขนาดไหนมีคอมพิวเตอร์หมด ใครเป็นคนซื้อคอมพิวเตอร์ให้ลูก
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่เงินคุณพ่อคุณแม่ทั้งนั้นเลยศาสนาไม่ได้ห้ามพุทธไม่ได้ห้ามคริสต์ไม่ได้ห้ามอิสลามก็ไม่ได้ห้ามส่งเสริมให้เราให้เราใช้ ใช้ย่อโลกให้มันได้ ในในในนวัตกรรมเหล่านี้ทุกศาสนานะยินดีภูมิใจด้วยแต่เมื่อเราลูกเราซื้อคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย เราแค่จ่ายตังค์อย่างนั้นหรือ ถ้าหากว่าเรามีหลักการมีศาสนาอยู่ในหัวใจไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่เมื่อซื้อให้ลูกแล้วต้องเรียนคอมพิวเตอร์ให้เป็นด้วย
อืม
เพราะลูกเอาไปใช้แบบไหนอย่างไรตามให้เป็น ว่าเขาไปแชทกับใครแล้ววิธีการไม่ใช่ว่าซื้อให้แล้วเวลาเวลาลูกเราอยู่ๆก็ ออกนอกลู่นอกทาง
อือฮึ
โดยไอ้คอมพิวเตอร์ที่เราซื้อมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ก็ก็ไม่รู้นะฉันมันอายุปูนนี้แล้วอะนะไม่ทันเขาถ้าคุณพ่อคุณแม่คิดว่าจะซื้อคอมพิวเตอร์ให้ลูกแล้วก็คิดว่าไม่คิดจะเรียนในการที่จะในการที่จะดูว่าลูกจะใช้คอมพิวเตอร์ได้แบบไหนอย่างไรอย่าซื้อ
ครับ อือฮึ
เมื่อเราจะซื้ออะไรให้อย่างนึงอย่าลืมว่า มีดเราจะยื่นมีดให้กับลูกเนี่ยเราก็ต้องรู้ดาบสองคมเราก็ต้องมีความสำคัญเหมือนกันนะครับว่าเราทำคือคือระบบทุกวิธีทางเราต้องเรียนรู้ด้วยทุกเรื่อง เรื่องศาสนาจะไปครอบคลุมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันสิ่งที่เราหยิบยื่นให้เขาเป็นนวัตกรรมหรือเป็นเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องเรียนรู้ตามไปด้วย
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมานั่งยุคหนึ่งสมัยหนึ่งในอิสลามเคยถามปัญหาขึ้นมาในฝ่ายนักวิชาการศาสนาอิสลามถามว่า มีทีวีสักเครื่องหนึ่งเนี่ย การให้ลูกดูทีวีนี่บาปหรือไม่บาป
อือฮึ
แน่นอนเหลือเกินครับผมนักวิชาการก็ตอบชัดเจนว่าเป็นเรื่องทั้งดีและเป็นเรื่องทั้งเลวเป็นเรื่องทั้งดีก็คือว่าเราสามารถดูข่าวดูอะไรทำให้ประเทืองปัญญาแล้วก็ทำให้เราหายหายเหน็ดหายเหนื่อยได้ดูละครดูชีวิตต่อสู้ชีวิตแต่ถ้าหากว่าขณะเดียวกันถ้าใช้ไม่เป็นล่ะ
อืม
เราไม่รู้ไม่รู้จักให้ลูกเราเลือก เรื่องราวที่จะดูไปดูช่องที่ไม่ควรจะดูที่เขาเขียนว่าอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดอย่าดูลูกเราอายุต้องเป็นวัยรุ่นไปดู
อืม ครับ
ใช้ความรุนแรงใช้ทุกอย่างตรงนี้ตรงนั้นทุกทุกฝ่ายนะครับจะต้องมามาเกี่ยวพันกันนี้ทั้งสิ้นครับผม
ครับโดยเฉพาะเรื่องของสื่อก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเป็นตัวแปรที่สำคัญเหมือนกันในการที่จะทำให้เราเสพสื่อเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องราวของการถูกล่อลวงเหมือนกันถ้าเกิดสื่อนั้นเอ่อเราได้เข้าไปดูแล้วไม่ถูกหลักไม่ถูกวิธีนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ท่านดรทิ้งท้ายเป็นเพจสุดท้ายอยากให้ฝากถึงครอบครัวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ว่าบางครั้งการที่เอ่อเรามีลูกอยู่แล้วก็พยายามที่จะให้อาวุธอย่างที่เมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วนี่นะครับเป็นอาวุธที่บางครั้งอาจจะทำร้ายตัวเองเนี่ยจะต้องป้องกันตรงนั้นอย่างไรครับ
ครับผม ครับผมขอให้คุณพ่อคุณแม่มีเวลาให้กับลูกมากขึ้น นี่ขอกันจริงๆเลยครับผมว่าเราต้องยอมรับว่าวันนี้ภาษาชาวบ้านชาวบ้านว่าเราอยู่ในยุคที่ปากกัดตีนถีบกันจริงๆเราเห็นใจครับผมแต่ขอเถอะครับ ไม่คุ้มกันหรอกสิ่งที่เราหาเงินหาทองมาให้ลูกเราสบายเนี่ยแต่เราอยู่กับคุณลูกของเราน้อยเกินไป เราต้องกอดเขามากๆครับผมอยู่กับเขามากๆขอเวลาเถอะผมเชื่อว่าลูกคนไหนก็แล้วแต่รู้ว่าจะได้อะไรคุณพ่อมีเงินสักร้อยล้านพันล้านนะแต่ลูกบอกว่าลูกบางคนบอกว่าอยากให้คุณพ่อไม่รู้จะกระซิบบอกคุณพ่อคุณแม่ไงว่ากอดหนูสักทีเถอะหอมหนูสักทีเถอะอยากให้คุณพ่อบอกว่ารักหนู ไม่ว่าหนูจะอายหรือไม่อายเนี่ยผมอยากเห็นตรงนั้นจริงๆมีเวลาให้กับลูกเราแท้จริงฮะผมเชื่อว่าศาสนาการที่คุณแค่คุณพ่อคุณแม่มีคุณธรรมจริยธรรมอยู่ในตัวอยู่แล้วและแล้วแสดงความรักความเห็นอกเห็นใจกับลูกผมเชื่อว่าศาสนามันเข้าไปโดยอัตโนมัติโดยโดยโดยปริยายแต่วันนี้สังคมของเราขาดตรงนี้จริงๆครับ
ครับท่านผู้ชมครับและการที่เราจะเอาชนะการล่อลวงได้อย่างไร ซึ่งวันนี้เอ่อเราได้พูดคุยกันในเรื่องราวของศาสนาอิสลามนะครับมีทั้งหลักคำสั่งสอนในคัมภีร์อัลกุรอานก็ต้องบอกว่าหลายร้อยปีเหมือนกันในหลักคำสั่งสอนตรงนั้น ก็สามารถจะนำเรื่องราวตรงนั้นมาใช้ได้กับโลกปัจจุบันนี้ ฉะนั้นแสดงว่าคนเราแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดจากปัญหาที่เกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเรามากกว่าว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะดูแลจิตใจของเราอย่างไร ให้ถูกตามแนวทางของหลักเกณฑ์ของศาสนาครับ ซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณท่าน